ชาวบ้านตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี ร้อยมาลัยขายสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว ด้านเกษตรอำเภอสว่างวีระวงศ์ลงพื้นที่ให้ความรู้สนับสนุนทำเกษตรแบบไร้สารเคมี เพื่อลดต้นทุนเพิ่มรายได้ นางสกลวรรณใจสำเร็จสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ไม้ดอกไม้ประดับหมู่ 5 ตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีเล่าว่า การร้อยมาลัยเป็นผลพลอยได้มาจากการที่ชาวบ้านมีการรวมกลุ่มกัน ชื่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ไม้ดอกไม้ประดับ ซึ่งดอกไม้ที่ปลูกนั้นคือดอกเบญจมาศสีเหลืองและสีขาว หลากหลายสายพันธุ์ รวมถึงดอกคัตเตอร์ มาการเร็ต สร้อยทอง ดอกมะลิ และดอกดาวเรือง รวมเนื้อที่ปลูกทั้งหมดรวมสมาชิกจำนวนกว่า 40 ไร่ โดยในการร้อยมาลัยนั้นก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็จะมีการรวมกลุ่มกันนั่งร้อย แต่เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ชาวบ้านจึงแยกกันร้อยมาลัยที่บ้านของตนเอง เพื่อความปลอดภัย และเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคอีกทางหนึ่งส่วนเรื่องการจำหน่ายก็จะมีทั้งดอกมะลิที่ยังไม่ร้อย โดยจะมีพ่อค้าแม่ค้าจากพื้นที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี และอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษมารับซื้อถึงหน้าสวน แต่หากร้อยเป็นพวงมาลัยราคาส่งอยู่ที่ 8 บาท ราคาขายปลีก 10 บาท ส่วนมาลัยข้อมือ พวงมาลัยดอกมะลิราคาส่ง 40-50 บาท พวงมาลัยดอกพุธขายส่งพวงละ 20 บาทนอกจากนี้การรวมกลุ่มร้อยมาลัยยังทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านมีรายได้ โดยจะมีชาวบ้านบางคนรับร้อยมาลัยส่งให้ทางกลุ่ม ซึ่งจะใช้ดอกไม้ของทางกลุ่มปลูกในการร้อยมาลัยด้วย
แต่กี้ก็เฮ็ดอยู่ในรูปแบบกลุ่มอยู่ค่ะ แต่กลุ่มมันจะมารวมกันคุเที่ยวมันก็บ่ไหวก็เลยแยกไปเฮ็ดของไผของมันแต่ก็อยู่ในกลุ่มอยู่จ้ะ
ก็คือต่างคนต่างไปเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของแต่ว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ จ้าๆก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ ก็ถ้าผู้หนึ่งบ่มีจั่งใดเราก็เอามารวมกันขายนะค่ะเราก็ไปเอานำสมาชิกผู้นั้นผู้นี้มาได้นะจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของขายเฮาขายไสจั่งใดคะแม่
ขายก็เฮ็ดส่งตลาดเรานี่ล่ะจ้ะก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็มารับเอาตามสวนก็มีเอาพวกเป็นเม็ดมันนะค่ะ
ค่ะขายจั่งใดราคาค่ะ
ราคาช่วงนี้กิโลละเท่าใด600 500-600ค่ะช่วงนี้บ่ค่อยมีค่ะถ้าสงกรานต์ก็อยู่ก็แพงขึ้นกว่านี้อยู่จ้ะ
ช่วงเทศกาล
ช่วงเทศกาลแพงอยู่ค่ะถ้าธรรมดานี่ก็อยู่ก็ยังอยู่300 400อยู่จ้ะ
แล้วเป็นพวงมาลัยล่ะคะราคา
เป็นพวงมาลัยเฮ็ดส่งพวงนี่ค่ะส่ง8 บาทค่ะเขาขาย10
แล้วถ้าเป็นมาลัยกรเนี่ยค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นมาลัยกรนี่ถ้าเทศกาลส่ง50ค่ะ
ค่ะ
50ถึง40ถึง50ค่ะแต่ธรรมดานี่ส่งถ้าเป็นพุธนะคะ
ค่ะ
เป็นพุธส่งอยู่พวงละ20 บาทจ้ะ แต่เป็นตัวนี้มันจะ35 บาทจ้ะส่งราคาส่งธรรมดา
ค่ะ
แต่ถ้าเทศกาลนั่นก็40 50จ้ะส่ง
ส่งตลาดไสคะ
ตลาดมันจะวารินศรีสะเกษขุขันธ์จ้ะ ก็ดีขึ้นอยู่ค่ะมีรายได้ทุกมื้อค่ะแบบเพื่อนบ้านเขาก็มีรายได้นำเราคือกันเพราะว่าเราเก็บแล้วเราก็ไปส่งเพื่อนบ้านเพิ่นรับร้อยอีกทีหนึ่งค่ะจ้างพวงละบาทตัวนี้ค่ะ สนับสนุนอยู่ค่ะมีต้นพันธุ์เพิ่นก็หามาให้อยู่ค่ะ วัสดุ ทุกอย่างเพิ่นก็หามาให้อยู่จ้ะ จ้ะได้ซอยอยู่ ค่ะเพิ่นก็เข้ามาให้ความรู้อยู่ค่ะแต่เริ่มใหม่ๆแต่ปีพ.ศ. แต่เริ่มเฮ็ดดอกไม้แต่กี้แม่เฮ็ดแต่ปีพ.ศ. 35ค่ะ35 35มาเท่าคุมื้อนี้ค่ะ
จักปีล่ะคะแม่
ส่งลูกลูกก็จนใหญ่จนเรียนจบเบิดพู้นล่ะค่ะขายเฮ็ดดอกไม้ขายพวงมาลัยเฮ็ดหยังนี่ค่ะขาย
ด้านนางวัชริยาตรีภพเกษตรอำเภอสว่างวีระวงศ์กล่าวว่าปัจจุบันจะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรตำบลและเกษตรอำเภอลงพื้นที่ดูแลและให้ความรู้เกษตรกรที่ทำการเกษตรทั้งที่รวมกลุ่มและเฉพาะบุคคลโดยจะเน้นในเรื่องของการลดการใช้สารเคมีซึ่งจะเห็นได้ว่าการผลิตไม้ดอกไม้ประดับเดิมจะใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงมากแต่ปัจจุบันเราจะลดการใช้สารเคมีและหันมาใช้สารชีวพันธุ์แทนขณะเดียวกันก็จะมีการตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนมีแปลงพยากรณ์สำรวจโรคและแมลงนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะให้คำแนะนำส่งเสริมในการใช้สารชีวพันธุ์ในการป้องกันกำจัดแมลงมีการจัดตั้งศูนย์จัดการดินมีการนำดินไปตรวจเพื่อวิเคราะห์ค่าของดินแนะนำให้ใช้ปุ๋ยสั่งตัดทั้งนี้เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตตลอดจนมีการเชื่อมโยงไปสู่การเพิ่มมูลค่าทางการตลาด
เราก็จะเน้นในเรื่องของการลดการใช้สารเคมีนะคะ ในกระบวนการผลิตซึ่งจะเห็นได้ว่าการผลิตไม้ดอกนะคะเดิมจะใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงมากของเรานี้ก็คือจุดเปลี่ยนนะคะจุดเปลี่ยนก็คือเราจะลดการใช้สารเคมีโดยจะเน้นการใช้สารชีวพันธุ์นะคะในกระบวนการผลิตและในจุดนี้นะคะเราจัดตั้งเป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนะคะมีแปลงพยากรณ์นะคะสำรวจโรคและแมลงนะคะแล้วก็จะให้คำแนะนำส่งเสริมนะคะในการใช้สารชีวพันธุ์ในการป้องกันกำจัดแมลงแล้วอีกศูนย์หนึ่งนะคะที่ดำเนินการในนี้ก็คือศูนย์จัดการศูนย์ดินปุ๋ยชุมชนนะคะก็คือเรามีการนำดินไปตรวจนะคะไปตรวจเพื่อหาค่าวิเคราะห์ดินนะคะ การใช้ปุ๋ยตาม การใช้ปุ๋ยสั่งตัดนะคะตามค่าวิเคราะห์ดินนะคะซึ่งก็จะเป็นการลดต้นทุนการผลิตนะคะแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงการเพิ่มมูลค่าด้านการตลาดนะคะซึ่งนโยบายส่งเสริมการเกษตรเราจะใช้ตลาดนำการผลิตนะคะเน้นการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มมูลค่าการตลาดนะคะก็คือในส่วนนี้เรามีการดำเนิน การในกระบวนการครบทุกขั้นตอนนะคะในกลุ่มแปลงใหญ่ไม้ดอกไม้ประดับบ้านบัวท่าอำเภอสว่างวีระวงศ์ค่ะ